สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักมาแนะนำวิธีการส่งใบงานแบบ Custom Link ง่ายครบจบในลิงก์เดียวค่ะ ให้คุณครูเข้าไปที่ Google ค่ะ พิมพ์คำว่า Live Worksheet จากนั้นไปที่เว็บไซต์ของ liveworksheet.com ค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปที่ Account ของตัวเองค่ะ แล้วก็ไปที่ My Worksheet ค่ะ ให้คุณครูเลือกใบงานที่ต้องการจะส่งให้น้องๆค่ะ จากนั้นให้คุณครูไปที่คำว่า Custom Link ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอกับลักษณะหน้าตาแบบนี้ค่ะ ในส่วนตรงนี้คือคุณครูสามารถที่จะกำหนดเวลาในการทำใบงานได้ก็ให้มาเลือกติ๊กถูกแล้วก็เซตเวลาได้ค่ะ ในที่นี้จะทดลองกำหนดไว้ที่ 30 นาทีค่ะ ในส่วนที่เหลือไม่ต้องเข้าไปแก้ไขอะไรค่ะ จากนั้นให้คุณครูเข้ามาที่คำว่า Copy Link ค่ะ แล้วคัดลอกลิงก์นี้ส่งให้กับน้องๆค่ะ จะสังเกตว่าลิงก์ที่เป็น Customer Link เนี่ยจะมีความยาวกว่าลิงก์ที่เรา Copy แบบธรรมดานะคะ จากนั้นให้น้องๆกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ทำใบงานค่ะ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้ค่ะ มีการกำหนดเวลาในการทำใบงานไว้ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็จะทดลองทำใบงานดูค่ะ เมื่อทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เข้าไปที่คำว่า finish ค่ะ ก็จะพบกับหน้านี้นะคะ น้องๆก็จะใส่ชื่อของตัวเองค่ะ ใส่เป็นชื่อเต็มนะคะ บรรทัดต่อไปก็ใส่ระดับชั้น และใส่ชื่อโรงเรียนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด send ค่ะ เขาก็จะขึ้นหน้านี้ให้น้องๆนะคะ บอกว่าขอให้โชคดีนะคะ เราก็กดโอเคไปค่ะ ในส่วนของคุณครูนะคะ ให้กลับเข้าไปที่ My Account ของตัวเองนะคะ ไปที่ Notification ก็คือการแจ้งเตือนนะคะ จากนั้นก็เข้าไปตรวจงานของน้องๆได้เลยค่ะสำหรับใบงานที่คุณครูใช้แบบ Custom Link หรือคุณครูอาจจะใช้ Key Code หรือใช้ Gmail เพื่อให้นักเรียนส่งงานนะคะ น้องๆจะไม่สามารถเห็นคะแนนของตัวเองได้ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ